สวัสดีค่ะนักเรียน คณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ จากรูปนะคะนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ จากรูปนะคะเราเห็นมะเขือเทศนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไร และเพราะอะไร เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้เป็น3คูณ5เท่ากับ15 เพราะเรามีมะเขือเทศ3จาน จานละ5ผล เพราะฉะนั้นเราจะมีมะเขือเทศทั้งหมด15ผล จากรูปเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้อย่างไร เพราะอะไร 15 หารด้วย3เท่ากับ5เพราะมีมะเขือเทศทั้งหมด15ผล แบ่งใส่จาน3จาน จานละเท่าๆกัน ได้จานละ5ผลค่ะ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราจะได้ว่า3คูณ5เท่ากับ15และ15หารด้วย3เท่ากับ5หรือ15หารด้วย5เท่ากับ3นั่นเองค่ะ ผลคูณของ2จำนวนใดๆ เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ผลหารคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งค่ะ จงเติมตัวเลขแสดงจำนวน จากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นข้าวโพดที่วางอยู่ในจาน4จาน จานละ3ฝัก เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้เป็น4คูณ3เท่ากับ12 12หารด้วย3เท่ากับช่องว่าง นักเรียนเห็นไหมคะว่าจำนวนไหนหายไป ถูกต้องค่ะ จำนวนที่หายไปก็คือ4นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ12หารด้วย4เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนสังเกตดูค่ะ จาก4คูณ3เท่ากับ12อะไรหายไปเอ่ย ถูกต้องค่ะ3นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ จากรูปนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้เป็น5คูณ6เท่ากับ30เพราะฉะนั้นนะคะ หากเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ30หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจำนวนไหนหายไป ถูกต้องค่ะ6หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ6นั่นเองค่ะ และ30หารด้วย6เท่ากับเท่าไหร่คะ สังเกตดูดีๆนะคะจำนวนไหนหายไป ถูกต้องค่ะ5หายไปนะคะ เพราะฉะนั้น30หารด้วย6เท่ากับ5ค่ะ นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ จาก6คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ อยู่ในรูปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกท่องสูตรคูณออกมา6คูณ5เท่ากับ 30 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารเราจะนำ30 มาเป็นตัวตั้งนะคะ เราจึงจะได้ว่า 30 นะคะ หารด้วย 6 เท่ากับ 5 และ 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 นั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ จากรูปมีฟักทองอยู่ทั้งหมด 7 จานนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้เป็น7คูณ2เท่ากับ 14 นะคะ จากนั้นเรานำ14 มาเป็นตัวตั้งค่ะ 14 หารด้วย 2 นะคะ เท่ากับ 7 นั่นเอง และ 14 นะคะ หารด้วย 7 เท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ นะคะ จากข้อ 5 ข้อ 6 นะคะ ไม่มีรูปภาพให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนลองเติมตัวเลขแสดงจำนวนดูนะคะ8คูณ9เท่ากับ 72 และ 72 นะคะนำมาเป็นตัวตั้งนะคะ 72 หารด้วย อะไรเอ่ยถึงเท่ากับ 8 จำนวนไหนหายไปคะ ถูกต้องค่ะ 72 หารด้วย 9 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะนำอะไรมาเป็นตัวตั้งเอ่ย ถูกต้องค่ะนำ72 มาเป็นตัวตั้ง หารด้วย 8 ก็ต้องเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ ไปที่ข้อที่ 6 กันเลย5คูณ8เท่ากับ 40 นะคะ จากนั้นค่ะนำ40 มาเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ 40 หารด้วย 5 เท่ากับ 8 นั่นเอง และสุดท้ายนะคะ 40 หารด้วย 8 เท่ากับ 5 ค่ะ จากสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ เราจะได้ว่าจำนวน 2 จำนวนคูณกัน ผลคูณที่หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน 2 จำนวนนั้น ผลหารก็คือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งค่ะ เช่น5คูณ6เท่ากับ 30 เราจะได้ว่า 30 หารด้วย 6 เท่ากับ 5 และ 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ค่ะ เอาละค่ะ ไปต่อที่แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ แบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มที่ 2 นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 9 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 6.4 ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ นักเรียนดูนะคะ จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่า4คูณ6เท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเช็คตัวเลขดูก่อนนะคะ เช็คจำนวนดูนะคะ ให้นักเรียนเช็คจำนวนดูนะคะ จาก4คูณ6เท่ากับ 24 เราเช็คดูนะคะว่า 24 หารด้วย 6 นะคะ มี 24 แล้ว มี 6 แล้ว เราจะเติมจำนวนไหนลงไปคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องเติม 4 ลงไปนั่นเอง อ้าว ทีนี้นักเรียนก็เขียนเติม 4 ลงไปค่ะ และ 24 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 24 หารด้วย 4 เท่ากับ 6 ค่ะ ไปต่อที่ข้อที่ 2 นะคะ 5 คูณ 9 เท่ากับ 45 เพราะฉะนั้นเราจะเขียนในรูปของการหารได้เป็น เราต้องเอา 45 ที่เป็นผลคูณนะคะมาเป็นตัวตั้งนะคะ เราจะได้ว่า 45 หารด้วย 5 เท่ากับ 9 และ 45 หารด้วย 9 เท่ากับ 5 ค่ะ ไปต่อที่ข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ว่า 24 หารด้วย 8 เท่ากับ 3 และ 24 หารด้วย 3 เท่ากับ 8 ค่ะ หน้าต่อไปหน้าที่ 10 นะคะ ข้อที่ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวนเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะ 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 เพราะฉะนั้น 14 หารด้วย 7 เท่ากับ 2 ค่ะ เก่งมาก และ 14 หารด้วย 2 เท่ากับ 7 ค่ะ ไปต่อที่ข้อที่ 2 ค่ะ 3 คูณ 9 เท่ากับ 27 เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราเขียนในรูปการหารเราจะได้ว่า 27 หารด้วย 3 เท่ากับ 9 และ 27 หารด้วย 9 เท่ากับ 3 ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปต่อที่ข้อที่ 3 ค่ะ 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 เราจะได้ว่า 30 หารด้วย 6 เท่ากับ 5 และ 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 จากนั้นนะคะเรานำ 49 กลับมาเป็นตัวตั้งค่ะ เป็น 49 หารด้วย 7 เท่ากับ 7 และ 49 ก็หารด้วย 7 เท่ากับ 7 เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ไปที่ข้อที่ 5 ค่ะ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นเรานำ 12 กลับมาเป็นตัวตั้งค่ะ 12 หารด้วย 4 นะคะ ที่หายไปเท่ากับ 3 และ 12 หารด้วยอะไรคะ ถึงเท่ากับ 4 ถูกต้องค่ะ 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 ค่ะ ไปที่ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 นะคะ และเรานำ 54 กลับมาเป็นตัวตั้งค่ะ เพราะฉะนั้น 54 หารด้วยอะไรนะถึงเท่ากับ 6 ถูกต้องค่ะ 54 หารด้วย 9 เท่ากับ 6 และ 54 หารด้วย 6 ก็เท่ากับ 9 ค่ะ เอาละค่ะ แบบฝึกหัดทั้งสองหน้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเนื้อหาทั้งหมดนะคะ เกี่ยวข้องกับการคูณนะคะ การหารเราอย่าลืมทิ้งการคูณนะคะ เพราะการคูณกับการหารมันมีความสัมพันธ์กัน อย่างที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากเด็กๆไปฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ